ถ้าราคาปิดนะครับอยู่เหนือ EMA 350 แน่นอนว่า step ที่ 1 นั้น bias ว่าเป็นขาขึ้นอย่างแน่นอน ถัดมานะครับการ pull back นะครับ เราจะ pull back แบบในลักษณะที่ให้กราฟนั้นลงมานะครับลึกลึกขนาดไหนนะครับ ให้เพื่อนๆดูตัว CCI ละกัน จะสังเกตว่าตรงนี้ตัว CCI ได้มีค่าลบ 112 นั่นคือมีค่าต่ำกว่าลบ 100 แล้วนะ step ที่ 2 ก็ได้เกิดขึ้นตามมาติดๆเลย ถัดไปผมจะรอเพียงแค่ผู้ซื้อนะครับ ซื้อดันกลับ ผู้ซื้อซื้อดันกลับแบบนี้ สังเกตได้จากอะไรครับ ตัว CCI นั้นมีค่ากลับเข้ามาในโซนปกติก็คือมีค่ามากกว่าลบ 100 นั่นเอง ตอนนี้ค่า CCI นะครับอยู่ที่ 12.81 แท่งก่อนหน้าอยู่ที่ลบ 112 นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ให้เพื่อนๆใส่ออเดอร์ได้เลยนะครับ เปิด buy ที่ราคาปิด SL นะครับวางไว้ที่ swing low ด้านล่างแบบนี้ RR นะครับตั้งไว้ที่ 1.5 เท่านะ time frame 15 นาทีนะ ตรงนี้ก็ปิด TP ได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ